แดนนรกนะภูมินะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูครับ ว้าว บรรยากาศครับ น่าวังเวงมากเลยนะครับ นี่คือแดนนรกนะครับ ว้าว ดูครับ โอ้ ตัวศิลปะครับ โอ้ย ตกใจครับ โอ้โห ถึงว่าเด็กกลัวก็อย่างนี้เลยนะครับ บรรยากาศนะครับ อันนี้คือ ที่เห็นช่องสามนะครับ มัจจุราชนะครับ นี่คำสวดมนต์ของมัจจุราชนะครับ โอมนัจจุราช ยนะมหานะครับ โอ้ บรรยากาศในห้องแดนนรกนะครับ ดูบรรยากาศครับ ดูตรงนี้ฮะ ฟังเสียงครับ ดูคนครับ โอ้โห โอ้โห งู นี่เลือดนะครับ <laughs> เริ่มน่ากลัวแล้วนะครับ อุ้ย ดูห้องครับ ห้องแดนนรก ใครไม่เคยเห็นนรกก็มาดูได้นะครับ จำลองนะครับ น่ากลัวเลยเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ดูมุมต่างๆครับ โอ้โห ตอนนี้ น้ำนรกนะครับ อันนี้ก็คือทางออกแล้วนะครับ ยังมีอีกมุมหนึ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยดู ข้างในอีกจุดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ดูยังไม่หมดนะฮะ เมื่อกี้น่าจะเป็นทางเข้ามานะครับ บรรยากาศน่ากลัวครับ เป็นเด็กนี่ไม่กล้าเข้ามาแน่นอนครับ โอ้โห นี่น่าจะเป็นองค์ศิวะนะครับ โอ้โห โอเค นี่คือบรรยากาศนะครับ ใน บรรยากาศในห้องแดนนรกนะครับ ผมพามาให้ดู ให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับ ในแดนตรงนี้นะครับ เด็กนี่กลัวแน่นอนนะครับ ตอนนี้คือ พระมัจจุราชนะครับ โอเค เราก็ได้แล้วนะครับ แดนนรก ในตรงนี้นะครับ ใส่แมสก่อน แดนนรกนะครับเนี่ย